ทัณฑสถานเปิดห้วยโป่ง สถานที่ ท่องเที่ยวสิเป็นรถบัส ก๋วยเตี๋ยวรถบัสอยู่ด้านหน้า ทัณฑสถานห้วยโป่ง สิมี สถานที่ท่องเที่ยว เป็น สวนสัตว์ ฝั่งขวามือก็จะเป็นร้านกาแฟ อันนี้จะเป็น หม้องเด็กเล่นเป็นสวนสัตว์ ท่านี้จะเป็น ร้านกาแฟ ร้านอาหาร ครับ เข้าไปข้างในครับ ศูนย์เรียนรู้ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้างในครับ กับศูนย์เรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้านหน้าก็จะขาย น้ำปั่น ก่อนที่ก็จะเข้าข้างใน อันนี้เป็นคอกม้าครับ บริการ นักท่องเที่ยวพาลูก มาขี่ม้าครับ ก็สิมีเจ้าหน้าที่เดินครับ มีเจ้าหน้าที่จับเดิน ครับมีม้า มีม้าบริการ นี่ครับข้างในนี่แหละ สถานที่มา มีลูกมีเต้าก็เอามา เอามานำกับ อันนี้กวางครับฝั่งนี้กวาง หม่องเด็กน้อยเล่นก็มีครับ มีที่ให้อาหารสัตว์เลี้ยงก็มี ว่าเป็นสวนสัตว์เลยครับ ว่ามีเป็ดไก่ จระเข้ก็มีเลย <coughs> ไก่งวง อันนี้ นกยูงครับเนี่ยนกยูง เพิ่นบ่ทันได้เปิดหาง อันนี้จะเป็นจระเข้ครับ <coughs> ครับจระเข้ใหญ่เลยนะ ฝั่งโน้นก็สนามเด็กเล่นครับ ฝั่งนี้สิเป็น เป็ด นก นกยูงไก่ต๊อกห่านครับ อันนี้จระเข้ใหญ่ ไปแล้ว <coughs> ขึ้นบนแล้ว อยู่ในเขตทัณฑสถานนะครับ พื้นที่กว้างเป็นสองสามร้อยไร่ครับ สถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของ เมืองระยอง ครับ ตัวใหญ่มากเลย สุดยอดเลย มาทางนี้ก็สิมีแบบ หมูครับ จะเป็นหมู แล้วก็จะมี น้ำหมักชีวภาพขายก็มี แล้วก็เป็นนก น้องตาหวานนี่ครับ นกอหย่างบู้ครับเดี๋ยวบ่รู้เลยนะ ครับ <laughs> อันนี้สิเป็นนก โอ้เป็นไก่ ไก่หัวขวัญไก่น้อย ว่ามันไก่แจ้เด้มันสิมีมันจะมีหงอน มีหงอน มันก็สิคล้ายๆกับอัน คล้ายๆสวนสัตว์เลยแหละครับมีสุแนวเลย มีทุกอย่าง เดี๋ยวพาไปเรื่องม้าครับอันนี้ม้า ม้าก็มี ม้ามันสิมีหลายตัวเลยครับม้าครับ ให้บริการให้ นักท่องเที่ยว ขี่พุ่นน่ะ เด็กน้อยขี่แล้วเจ้าหน้าที่มันก็จูง ย่างอ้อม พื้นที่กว้างครับ พื้นที่กว้างขนาด ม้าบ่กล้าเข้าใกล้ครับ วันเสาร์วันอาทิตย์วันหยุดก็ ส่วนมากเพิ่นก็สิพาลูกหลานมา มาเที่ยวเล่นนี่แหละครับ อยู่เบิดมื้อก็ได้เพราะว่ามันมันร่มครับนี่ มันร่ม บ่ต้องไปสวนสัตว์หม้องใดครับ มาหม้องเดียว มีซุแนวครับ ก็สิเป็น ควายก็มี งัวก็มี กวาง หนู หมู เป็นแพะ แกะ นกยูงก็มี ก็สวนสัตว์ย่อมย่อมครับ เขตนี้ บ่ต้องเข้าไปไกลครับ อันนี้ม้าครับ อันนี้ม้า พื้นที่ก็บ่ต่ำกว่าห้าร้อยไร่ครับ นี่ เต่าก็มีครับ สถานีเต่า เต่าซูคาต้า ตัวใหญ่มากครับ ครับคอกเพิ่น สูงหัวเข่านี่ครับ แต่เพิ่นบ่ออกดอก เต่าใหญ่นี่ ส่ำอั่นฝาส่ำฝาโอ่งล่ะครับ ตัวใหญ่ นี่ตัวเล็ก เต่าซูคาต้า เต่าเมืองนอกนะครับ นี่ครับ เพิ่นนอนเล่นดินทรายนี่ครับ ทรายเปียกๆนี่แหละ พอค่ำแล้วก็จะเข้าพู้นแหล้วโรงเรือนเพิ่น นี่โรงเรือน อยู่ข้างในก็ มีตัวใหญ่กันข้างใน เดินอ้อมนี่แหละครับ อาหารเพิ่นก็ต้นหัวแครอทเพิ่นชอบกินหัวแครอทนี่ เต่าซูแคต้า ขอบคุณกับการรับชมนะครับ